แกมสกินเดลี่นะคะ เราทำโทนเนอร์แพดขึ้นมานะทุกคน โทนเนอร์แพดเนี่ยทำมาสำหรับผิวคนไทยโดยเฉพาะ ผิวคนไทยคือคนที่ผิวมันนะคะ แต่ก็แห้งทุกคนเข้าใจไหมมันแต่ก็แห้งนะคะ คือคนไทยเนี่ยด้วยความที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันร้อนเนาะ ดังนั้นอะอาการผิวแห้งอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าหลายๆคนไม่รู้ คือเวลาที่ผิวแห้งมากๆ มันก็จะผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้ก็เลยทำให้มีความชุ่มชื้นนะคะ เหมาะกับสภาพผิวคนไทย แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าเราเจอเหงื่อ เราเจอฝุ่น เราเจอความร้อนเยอะมากๆ ตัวนี้ใส่ตัวปลอบประโลมผิวมาให้หลายตัวมากๆ ทำให้ผิวของเราอะค่ะ ที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่าย หรือว่าแพ้ง่ายอะไรเงี้ยไอ้อันเนี้ยจะรู้สึกว่าผิวมันเย็นขึ้น ผิวมันดีขึ้น ที่สำคัญใครที่รูขุมขนกว้างสูตรนี้ใส่ witch hazel นะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนมาให้ด้วย แล้วก็ใส่ตัวไฮยา niacinamide เข้ามาให้ทำให้ผิวหน้าขาวใสขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็มี ceramide ให้นะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวดีมากๆ ใครที่อยากใช้โทนเนอร์แพดนะคะ เลือกโทนเนอร์แพดของ AGLAM ได้เลย นวัตกรรมสำลีสองด้านนะคะ มันจะมีเป็นด้านปุ่มนูนแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านเรียบ ฝั่งด้านเรียบเนี่ยให้ใช้มาร์กหน้า ส่วนฝั่งด้านปุ่มนูนนะคะ ให้ใช้เช็ดบริเวณใบหน้าเคลียร์สิ่งสกปรกที่ตกค้างตามผิวออก อันนี้หนึ่งกระปุกราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน เพิ่มปริมาณให้จากเดิม ห้าสิบ แผ่นเป็น หกสิบ แผ่น แล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้ในตะกร้ามีราคาพิเศษอยู่ไม่ถึง สี่ร้อย ด้วย ใครที่จะกดกดได้เลยค่ะ